สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้เป็นเมนูแซ่บๆอีสานบ้านเฮาครับตำบักหุ่งแต่ว่าบ่ธรรมดานี่ก็คือ ไก่ใหญ่ครับ <laughs> ปิ้งไก่ใหญ่บ่เรื่องหยังฮึ
อันนี้นะ
อบเอาบ่
อันนี้นะแบบอบค่ะ
โอ้ยแบบอบครับเพิ่นว่า
ซื้อตัวเดียวยันบ่อิ่มค่ะ
ตัวใหญ่ๆครับสองโตมื้อนี้เบิ่งเฮ็ดกลางยางอยู่บัดนี้ <laughs> แซ่บๆครับสงสัยเพิ่นอบอันไฟพอดีเนาะซื้อเพิ่นมาครับมื้อนี้ <laughs> บ่มีเวลาปิ้งพอดีไปส่งอันไข่ครับ
ส่งไข่ส่งแคบหมูค่ะ
แต่ว่าแคบหมูนั้นส่งบ่ทันเบิดอยู่
แคบ
สาแหน่จักหน่อยเด้อครับแคบหมูเฮา ตำหุ่งนี้ตำใส่กระปูบ่แม่นก
ตำใส่กระปูค่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บเลยครับ
ปูดองจ้ะ
ตำแซ่บๆบานๆครับ สวัสดีครับเลยบ่
ไม่ได้หาแล้ว
<laughs> มาครับลงมือ
นะครับน้องระเบ้อหิวข้าวแล้วครับน้องระเบ้อจะเกาหมัวครับ
เอา คำยังไงครับ
บ่เอาครับในเกินไปครับเอาครับพอดีครับ
เอา ให้สิดึงให้น้องกันมื้อนี้ น้องบุญน้องไหว้ไปโรงเรียนคือเก่าครับมื้อนี้
งั้นเมนูดึงให้ก็ได้เนาะเบอร์เนาะ
ผู้ใดมึง กินน้ำพอดำบ่ตัวยังไง
มา
ผู้ใดโอ้ย ปีกครับปีก
จะมาเอากล้องอ่ะ
เอาขาให้ระเบ้อเนี่ย
ครับ
ขา
ขาว่าท่าน
ขาขาวๆ
เอา ขาหนึ่งครับ
มาจะกินข้าวแม่นก
โอ้ย
แก
นั่ง
กันจะเอาขาแม่
นก
นั่ง
นกว่าซั่นเอาพอดำกินก็ได้ครับ
เอาขาเมนูบ่ มาห้ามเอาขาเมนูก็ได้ก็ช่างเอาโอเค อึ๊บ
โอเคเอามา
เอา
ไม่นะ
แม่นกให้ขาใหญ่ๆเลยเอ้าไก่ปี
อบสมุนไพรหอมๆเอาได้แม่นกเอ้ยฝนที่ตกห้ามแล้วครับ
กึบ จัดเลย โอ้ฝนมาแล้วน้องระเบ้อกินเร็วๆจัดเลยครับจัดเลย
ก็ได้
ลงมาปึ๊บฝนตกปรับเลยสุดยอด
นำ
หลังไว้กินอยู่นานอ่ะ
ยามฝนครับตกแล้วครับ เป็นได้เฮาเป็นตาที่จบคลิปอยู่บ่
เจ็บ
บ่เปียกย้อนดอก
<laughs> บ่แห้งก็จักหน่อยเลย
สิบอกว่านั่งปุ๊บแล้วก็ตกปั๊บเลยค่ะพี่น้อง
มาครับ แซ่บ
อร่อยไหม
ฝนตกแห้ง
แม่ม ฝนตกห้ามคนแล้ว
อืม
เหนียวนุ่มเลย หนังกรอบๆเลยครับระเบ้อ
ถั่วพูมี ทาง
แล้วก็มือแค่
ถั่วพูครับ
บ่มืดดอก
นอก
กินครับกินครับ
เอาตำบักหุ่ง
แล้วก็ตำหุ่ง มื้อนี้ให้แม่นกบริการเลยครับมื้อ
แล้วเป็นนกปั่นตำบักหุ่ง
จวดๆยามเที่ยง
ใช้ในกระถินนำ
กินได้อยู่บ่ปูนี่
ไว้บุญเอือว่ายไปโรงเรียนค่ะระเบ้
ปูดองครับ
อก็เลยชวนแม่นกมานำเพิ่นย้านกินบ่เบิดกับพ่อดำสองคน
เฮิงๆเพิ่นมาเทื่อนึงครับแม่นก
เพิ่นว่าไก่สองตัวย้านกินบ่เบิดก็เลยเอิ้นแม่นกมานำค่ะ
แซ่บๆแบบนี้ระเบิดให้จักโลครับ
20,000
มีเรื่องสิเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้อง
20,000 โล
อืมยำยำยำ
มื้อนั้นเออว่ายไปโรงเรียน ความขี้คุยระเบ้อค่ะสิเล่าสู่ฟัง
ครับ
เออว่ายไปโรงเรียนเพิ่นละได้ ทุนอีหยังนี่แหละค่ะพี่น้อง คุณครูให้มาได้ทุนมาค่ะจักทุนอีหยังดอกคุณครูเพิ่นให้มานะคะแต่โรงเรียน500 บาท ระเบ้อเพิ่นก็ย้านน้อยหน้าค่ะพี่น้องเพิ่นละว่า กันก็ได้คือกันได้ต้อง50,000ผู้เพิ่นว่า
แม่นเด้อบ่
แมง
คือบอกว่าปันพอดำแหน่
มันขี้คุย
บอกมาหลายครับตำบักหุ่งเอามาพอดีแซ่บ
เอาอีกบ่ ตำหุ่งอ่ะ
อืม ชอบมากเลย
อร่อยมากๆเลย
ปูดองพอดี บ่เค็มแฮง ได้มาตัวหนึ่งครับ
จวดจาดอยู่ได้ระเบิดเลยตำบักหุ่ง
พอดีแซ่บเนาะ
แม่ ฝนเซาแล้ว
ยำยำยำ
เอายังอีก
เนื้อเป็ด
เอาไก่ไก่ เอาบักหุ่งมาต้องกินได้ระเบิด
บ่มีคนมาหยาดกลครับมื้อนี้ จักหน่อยจั่งกิน
ความอีแม่อ่ะ ยังเต็มอยู่
เอาเลยครับ
ของระเบิด
อย่ามาทางการกันอาเองก็ได้
ออกสีหวานสงสัยสิอบใส่น้ำผึ้งเนาะ
อบใส่น้ำตาลแล้ววะเดี๋ยวหวาน
นั่นเหรอ ตัวไก่อบน้ำผึ้งบ่แม่นบ่ แซ่บจวดขนาด
อืม
อร่อยไหม
หาขามันออกมาก่อน
แซ่บแห้งบ่ครับระเบิด
หาขามันออกอุ้ยบน้ำ อุ้ย
ได้
ตัวใหญ่ฮะ
หักขาออก
ก้นกุยมัน ไผที่มากินก้นกุยเพิ่นว่าจมเป็นว่าซั่น
รสชาติ
อย่ากินเด้อแม่นก ให้พ่อดำกินผู้เดียว
นี่เด้อ
มัน
แม่นบ่
พอดำอ่ะ บ่กินกระจุมเป็นพี่น้อง จมแล้วก็หน้าบูด แม่นอยู่
กอกใส่น้ำ
อันบอก
อย่าเฮ็ดบ่ทำมันสิบ่จบ สิบ่จบเนาะครับเนาะ
สิเบิดเลยแล้ววะอันนี้ นี่นะครับ ตำบานๆลาวๆเฮาแซ่บ
เขาครับระเบ้อ
ปลาแดกสีนัวๆแน่ นี่
ระเบ้อคือมีความสุขแห่งหำ แม่นกมานำคักอยู่
จะเอามาอีก
แพงๆกันอยู่ แพงๆแม่นกอยู่ แพงๆพ่อดำอยู่
พ่อดำว่า แพงเบิดนะเนาะ
พ่อดำกับแพงบ่
แม่จันกับแพง
แม่จันกับแพง น้องระเบ้อเป็นลูกไผ
แม่จัน
พ่อเด้
รามกยู แม่จัน หาหู
เป็นลูกแม่จันกับพ่อผู้เป็นบ่
โอ้ ใครจะผลเศร้าให้จบเจือเนาะ งั้นบ่
มัน
เป็นลูกแม่จันกับพ่อผู้เพิ่นว่า
ครับ ให้คำใหญ่คักหรอวะ <laughs> แซ่บๆแบบนี้20,000โลกเลยเหรอเบอร์ป่ะ ช่วงนี้ตำบักหุ่งดึกดูแน่
หมดยัง
นอนจะกินตำหมกห้อง
ยังกินตำบักหุ่งเลย
ตำบักหุ่งเอาแล้วมันเผ็ด แนวมักเพิ่นค่ะพี่น้องตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้ ของมักบ่าวระเบ้อ
ใครมีเราสู้ตายเลยมั้ง
มาตอนนี้ ใส่แล้วเขาไหม เอาเขาใส่นั่น มันจากบ่เผ็ดโอเค โอเค
จัดอีกแค่ขาก่อน พุ่นนะ <laughs> โอ้ขาใหญ่เลยครับแฮนเลยแล้วรุ่นนี้
ถือไว้ครับ ระเบ้อกับพ่อดำกินแซ่บ
ระเบ้อกินแซ่บกว่าเนาะ <laughs> ให้เราที่หนึ่งเลยครับ ให้พ่อดำที่สอง
ที่หนึ่งที่สอง
ว่าทางตำบักหุ่งนี่เหลือแต่ตอนมะเขือเครือ พอดำว่าสิใช้เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ไดหาบ่ทันมีเบ็ดอยู่
ก็คืออึ้ง
มันใส่เบกกับไผ
น่าใส่กับพี่โจ
จอตายแล้ว
ตายแล้วสู้เอา
ตั้งจำเรื่องทะเลบะ
บ่หยาบบ่เหนียวเนาะ กินไก่พันธุ์จนชินแล้วครับเดี๋ยวนี้ไก่บ้านเหนียวแล้วเดี๋ยวนี้
ตำบักหุ่ง ระเบิดอีกบ่ ยังไม่นกอาหารอีกบ่
โอ้
เอาบ่เอาค้าอีก เอาอีกบ่ เอาแบบไหน
ใส่กับตำบักหุ่ง
พี่ทำไม
คัก
งั้นไม่ต้องปล่อยเขาอีกนะ ถ้าเพชรน้องกินเขาเข้าไปอีกมันจะสิได้คายเพชร บ่แม่นว่าอันนี้เด้อค่ะบ่อยากให้เพิ่นกินไปเลยแต่บ่ฮู้ย้านเพิ่นเผ็ดแต่เพิ่นหักมักมากค่ะ
โอ้ ผู้เดียวเบิดเครื่องนึงครับ <laughs> บ่ได้กินดีปานใดดอกพี่น้อง
ระเบิดอีกบ่
เอาพอดีแซ่บๆครับฝากพี่ตอนน้องเฮาเอาละเบ้อเฮาดึง
เบิดคาหนึ่ง
เฮิงๆเพิ่นมานำเทื่อนึงครับแม่นก เพราะว่าท้องไส้เพิ่นก็บ่ค่อยดีเนาะ พี่น้องก็เม่นมาอยู่ครับโอ้ยพ่อดำคือได้เมียผู้ขี้หายแท้บ่อยากสมพ่อดำปานใดดอกครับ
บ่ชมเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละพ่อดำคนบุญหลายครับ เพิ่นเลยบ่อยากสมปานใด
เอาอีกบ่
อีกกิน เอาแซ่บๆพ่อดำอิ่มแล้ว
กันไปแล้ว
ปิดได้ติบข้าวนี่มาปิดไว้ก่อน
อ่ะได้เมนูก่อนอีกอ่ะ
ว้าอิ่มแล้ว
อีกคำหนึ่งเนาะ
เอา พี่น้องท่านใดเฮาที่สนใจบ่ว่าสิเป็นแคบหมูบ่ว่าสิเป็นไข่ห่างหั่งเฮาก็ยังขายคือเก่าครับแต่ว่าแคบหมูต้องขอโทษนำพี่น้ำน้องเฮาหลายๆครับผู้ที่เพิ่นท่าเหิงเนาะมีคือกันครับท่าเพิ่นว่าอันแม่นกโทรไปว่าอันสิโอนเงินคืนให้เพิ่นนะครับเพราะว่ามันเหิงย้านเพิ่นหาย
สิปากอยู่
โทรมายามใดก็ว่า
อันหมูมันขึ้นราคาค่ะพี่น้อง
หมูก็ขึ้นราคาครับต้องเข้าใจนำแล้วก็ หมูก็ขาดตลาดนำเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็การขนส่งอีหยังก็ขึ้นราคาครับเดี๋ยวนี้ตกอยู่เฉลี่ยแล้วถึกเป็นโล600พุ่นบ่รวมส่ง
550แต่ค่าส่งอีกต่างหากนะคะพี่น้อง้
โอ 550ครับโลนึงพี่น้องท่านใดสนใจเฮา ทักเข้ามาครับเพจพ่อดำ
ให้ระเบ้อฝากพี่ฝากน้อง
นกเพชร
ครับอันเดี๋ยวแม่นกเอาไก่ให้อีกตอนนึง แม่นกบอกแล้วอย่ากินตำบักหุ่ง
เผ็ดแฮงตำบักหุ่งครับ คำบ่เผ็ดบ่แซ่บบ่จวดมันก็ถือว่าแนวใดแหละเนาะ
เพิ่นผัดมากมากได้ตำบักหุ่ง
แนวนี้แหละครับพอดีแซ่บ เมื่อบ่เฮา
ฝากพี่ฝากน้องก่อน
เมื่อแหละ
เอาบอกพี่น้องเฮามื้อนี้ยังบ่ทันบอกเลย
หันหน้ามาหันหน้ามาเร็ว หันหน้ามา พี่น้องครับ
เรื่องครับ
ห้ามหอม
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดไล ค์
กดติดตาม กดติดตาม
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
มองกล่องนำมองกล่องมองพี่น้องนำกดกระดิ่ง
พี่น้องเฮาเบิ่งยัง
กดกระดิ่ง
ติงติงติง
ดิ้งดิ้งดิ้ง
ให้ระเบิดนำเด้อครับ
หาน้ำมันนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ระเบิด
กระเป๋า
ครับผม
กับผม
เอาบ่ว่าสิเป็นทางเพจ Facebook ก็ดีครับ YouTube นำก็ดีสองช่องทางครับพี่น้องที่เห็นวิดีโอเฮาเนาะ
แม่นค่ะ
ก็ ฝากกันเด้อครับเด้อบ่อยากเบิ่งก็เข้าไปกดไลค์ให้แน่เอาขอบคุณหลายๆครับบ่ว่าสิทุกๆคอมเมนต์นำครับโอ้คอมเมนต์ก็หลายอยู่เลยเนาะแต่ละมื้อน้องวุ้นน้องว้ายครับซอยตอบบางเทื่อก็ดีเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ